สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโผล่สวนสัตว์กัน Safari World
แกงพี่มาแล้วแกงพี่มา
เจนนี่เราด้วยดิ เจนนี่ เราแครี่ไง
นี่ครับ เดี๋ยวให้อาหารได้นะครับ ให้อาหารได้
ขออาหารเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาช่วยโอมนะครับ แบบว่าให้หายแบบหายกลัวสัตว์นะ เพราะโอมอ่ะแค่แมวยังไม่กล้าจับเลย ลิงเว้ยโอมโอมไปไป
ฮะเอา
ไม่ให้เขาไปถ่ายรูป
Smile ยิ้มหวาน
ว้าว
จับมือลูกจับมือ Kiss hand จุ๊บหวานโอเค
ไปถ่ายคนนี้หน่อยถ่ายคนนี้หน่อยไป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 
โอ้ เลือดดับไข่เลือดดับไข่โอ้ no no no
ใหญ่ป่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปถ่าย
หนักแล้ว นี่ชื่ออะไรนะครับ เอ้ยเกสรเกสร
<laughs>
แม่พี่ขอลิ้นหน่อยขอลิ้นหน่อย เอาแล้วเอาแล้ว
เย้ ไปไปโอมโอมไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งนั่ง เออ เออ
หัวใจนะหัวใจ
เฮ้ย
เออเออ
ไปตอนนี้เบนบ้างนะครับเบนเบนอย่าให้มันจับนะ
จับอะไร เราก็กลัวไง
ให้จับคนนี้ให้จับคนนี้ได้ปะ
ไม่ได้ จักรแล้เหม็นนะเนี่ย
เฮ้ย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 
ขอบคุณค่ะ
ไปไปอมอมพี่เบนพี่เบนพี่เบนอมก่อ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 นไปไปไป
no kiss no kiss
เออ เอออมอมเออ เออ
ยังไม่ได้ทำอะไร พี่คะเล่นท่ายากได้ไหม
เล่นท่ายากเล่นท่ายากหน่อยพี่
เออเราอยากทำอะไรวะเนี่ยโอเค
อะไรวะเนี่ย
โอเคโอเค โอเค โอเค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 สนุกมากเลย โอเคเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นลิงเป็นลิง
ลิงไหนลิงเข้าไป ขอท่ายากขอท่ายากด้วยขอท่ายากด้วย นี่อย่าไปกลัวพี่อย่ากลัว
ไม่เอาอ่ะ
พี่อย่ากลัว
เบนบอกว่ากลัวงูเหรอ
ใช่แล้วเราจะไม่จับ
อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
ฉันไม่กลัวฉันชอบจับงู
ไปโอมไป
ผมไม่
ก่อนเลย ก็ยื่นไงมันดิ
เอ้า งอนงอนเลย
มาละมาละ
ขอบคุณค่ะที่รักหนู
มันไม่กินกล้วย
เอาบอกกล้วยไปให้ช้างเลย อ้าวเฮ้ยแม่งแม่งคายออก
เอาไม่คายกล้วย
อ้าว
อ่า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงงู
อุ้ยงูจริง
กูชิเบล งูมันเลื้อยขึ้นมาอยู่ที่เอวเย่เย่เช็คดีเอ็ม เมียมึงชักเข้ามากูไม่เห็น
อะไร
เนี่ยเนี่ย
ดูแม่งแม่งว้าวอยู่เลยมีคนเหินอ่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ย แรงอ่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ เรียกก็มา
เขาเจอเพื่อนเขาบอกเขาเจอเพื่อน
เออกินข้าวยัง กินแล้วหรอ อ่านี่ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนคุยกันรู้เรื่องเนาะ
บอกเลยไงนี่เคยเป็นนางเงือกมาก่อน สรุปจะล่องไหมเรือ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เขาไปให้เด็กดูอ่ะ
เออให้เด็กดูก็ได้เดี๋ยวดูเป็นดูผู้ชายดีกว่า โคตรร้อนเลย อย่ามาปลดของฉัน
เขาไม่อันนี้ฉุบแพ้โดนปลดอ่ะ
กูปลดเอง
อ่ายิงฉุบอ่า
กี่สามรอบสามรอบ
โอเคยิงฉุบอ่าสองยิงฉุบอ่าหนึ่งฉุบอ่าอ่า
เออ ช่วยด้วย
ขอไปเชียว
ไปพอจบ
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมมีคำถามมาไงผมไม่เคยเจอบูการีไซส์ เอ็กซ์ เอส อะไรอย่างเงี้ย
กูคอใหญ่
โอมคริสบราวน์นี่คริสบราวน์ เลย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 
สวยสวยสวยไปไปไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยสวยมากไม่เห็นยี่เลย เหมือนไม้กวาดไหม โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
นี่ไง
มองอ่ะดิ มองนานๆคนสวยต้องมองนาน
ๆมองแป๊บเดียวเลย
สวัสดีจ้าแบมบี้ไปอยู่บ้านกับพี่ไหม
หนีเลย
ไปด้วยกันไหม ไม่น่ารักแล้ว ตัวอันเรื่องตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ย
ใจหายแวบเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวจะเป็นดราม่าพีจะได้ดัง เราเล่นนะคะ
ดังดัง
อย่าเล่นดังในแง่ลบไม่ได้อันนี้คือการกระทำที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะน้องๆอย่าทำตามนะคะอันนี้เขาน่าจะนอนกับแฟนเขาข้างบนเนี่ย
เจ้าป่าเจ้าป่า
เฮ้ยนี่มันแบบว่า อัลฟาอัลฟาจ่าฝูง
เอาแล้ว
โดน
ด่าแล้วเนี่ยโดนเมียด่าแล้ว
พี่ควายตอนนี้ก็จะเย็นแล้วไม่หาอะไรกินให้กูสักที
ว้าว
ไม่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 ต้องมองไอ้
อย่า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 
อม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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทางหน่อยอมทางหน่อยอมทางหน่อยอมอมทางหน่อย
ว้าว โอมแกอย่ากลัวดิ
เออไหนแม่แม่ทักดิ
ไม่เอา แพทริกอย่าเปิดเลยค่ะ
อมอมนั่งเฉยอมนั่งเฉย
ไม่ต้องสงสัยไปไปไป
แม่
ไม่ได้โอ้แม่ไม่กลัวแม่กลัวเอาไปนี่ไป
เร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ย
เว้ย เว้ย
ไอ้แพทริก แพทริกพี่กลัวพี่กลัว แพทริกพี่ขอ แพทริก
ดูหมีด้วยโอ้มันไม่เจาะไม่เจาะไม่เจาะรถไม่ใช่ไม่เจาะรถ
คือทุกครั้งที่แบบมาถ่ายคือจะต้องมา location นี้ตลอดเลยเวลาที่เขาแบบว่าไป location อื่นคาเฟ่อื่นใช่ป่ะพอดีก็ไม่อยู่เว้ยโอ้คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคันเดิมๆทุกอย่างยกเว้นเบาะเบาะแบบ Recaro Sport นะ เออสวย อันนี้ของพี่ฟิกเหรอ
ใช่ครั้งที่แล้วพี่เอาอีกคันหนึ่งมาใช่ไหมสปอร์ตสปอร์ตใช่ไหมอันนี้ท่านั่งไม่เหมือนกันอันนี้คือแบบ lean back หน่อยแต่แค่นั่งเฉยๆรู้สึกไงฮะ
รู้สึกเท่อะเป็นผู้ชายแบบใจกล้ามากขึ้นปกติกล้าจะขับรถนะครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่ไม่กล้าขี่เลยกลัว ไปสั่งมาเมื่อไหร่เนี่ย
ปีที่แล้วนานแล้วนะ ตอนแรกจาก เก้าสามศูนย์โอ Veiltail ตอนนี้แขนขยายแม่งกลายเป็น ducktail แล้ว
วันนี้เว้ยเจอคนดัง
แต่คุณรู้ป่าวว่าเนี่ยมนเขาพูดถึงคุณบ่อยมากว่าเขาดูคลิปของคุณบ่อย
อ๋อจริงเหรอ
แบบ
จริงเหรอชอบดูเหรอเฮ้ยนี่คุณ เอฟ ซี เหรอเนี่ย
ก็คุณทำช่องรถไงเราก็ตามคุณไง
แต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แปลกมากอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
คนที่ชอบรถไม่ใช่ผู้ชายเป็นคนนี้ที่ชอบรถแน่
จริงอ่ะ
คบกันใหม่ๆผมจะบอกให้ขับรถมามาจอดปุ๊บไม่ถึงเดือนพี่เอารถไปแต่งไหมยังไม่ทันอะไรสั่งคงสั่งของมาจากจีนรู้ตัวอีกทีรถกูแต่งมารอบคันอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถกูวะ
แต่งรอบคันคือเดี๋ยวนี้ผมจะมี vlog แบบวันอาทิตย์ด้วยเดี๋ยวไว้มาถ่ายเล่นกัน
Sunday Vlog ก็คือทุกวันที่จะมีผู้หญิงคนใหม่ๆมาอยู่ใน vlog ของคุณใช่ป่ะ
คุณมีแนะนำบ้างมีเพื่อนผมบ้างอ่ะ
มีคนนึงที่อยู่ไปถ่ายละครด้วยไง
เฮ้ยถ่ายละครด้วยเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ยเอารู้แล้ว คือจะบอกว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่งเว้ยน่ารักมากเว้ยคือชอบมากเว้ยคือแบบติดตามผลงานเขามานานมากแล้ว
จริงป่ะ
แต่ไม่บอกว่าใครถ้าเกิดว่าพามาออกช่องผมได้นะอยากได้อะไรเอาไปเลยกินข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งอ่ะแบบ
คุณไม่นิ่งเลยนะ
ไม่นิ่งดิไม่นิ่งแล้วตอนนี้แบบ
เออ
โอเคโอเค thank you มากเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหวังว่าเจอกันอีกทีที่อื่นนะแล้วก็แบบว่ามีแขกรับเชิญมาอีกคน
ลองดูลอง
โอ้ my god ล่าสุดนะครับรอซิมอยู่หน้าร้านจนไม่ไหวแล้วนะจะเป็นลมเว้ยไม่ไม่ได้กินอะไรเลยนะเฮ้ยแขนเขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้โหมาตั้งแต่บ่ายสาม
ทุกคนขอโทษครับผมมาสายมาก
เฮ้ยมาสายต้องทำไงวะไปเลี้ยง
ใครจะเป็นสเปคแพทริกไหนดูดิ ปิดคนเดียวเองอ่ะสุดว่ะ
บอกเลย
บ้านรวยมอเตอร์สปอร์ต
โอ้โหวันนี้คนมา late แล้วครับเลี้ยง
ครับโอ้หล่อมาก
หล่ออ่ะ อ่าได้ได้ เฮ้ยซิมกูอยากให้มึงไปออกเลยถ้ารายการดูอยู่นะครับอยากให้ซิมไปออกมากเลย
เขาไปออกเคมเอลคุณก็ไปออกของที่ติช่าเลย
เออครั้งแรกของผมไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ ก็เสร็จแล้วครั้งแรกอ่ะ
มาถึงแบบ เหมือนกระต่ายอ่ะ
โอ้โหสี่แสน
ซื้อไปฝากพี่บี
ซื้อไปฝากพี่บีเหรอการรถสี่แสนโอ้ยฉันถือได้ยังไงเดี๋ยววางก่อน เฮ้ยแต่อันนี้สวยว่ะ
อันนี้ Tiffany
อะไรหมื่นเก้ามันเหมือนช็อกมิ้นท์อะตรงเนี้ยสวยว่ะเกินกิเลสว่ะตอนนี้
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ล้านหก
ล้านเลยเหรอ
ผู้บริหารของทาง Tiffany and Co ค่ะเขาชอบ Nike มากเขาก็เลยขอ Nike ว่าขอผลิตได้ไหมเพราะอันนี้ Nike ไม่ได้ผลิตเองค่ะทาง Tiffany
อ๋อมันซื้อไปผลิต customize เอง
คือขอแบบดาน Nike มาติดอ่ะเอาง่ายๆอันนี้ไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบห้า
วัด
สี่สิบห้า
ผมถอดนาฬิกา นาฬิกาเนี้ยมันมีหลายเรือนด้วยในโลกแต่นี่แค่สามสิบเว้ย
เอาแล้ว
วางก่อนถ้าแพทริกซื้อให้ก็คงดีผมจะเชิดชูว่าแบบแพทริกดับเดียวครับ
แต่คนนี้นาทีเดียว
ขิงกันไม่เลิกเนี่ย
แต่คู่ไหนครับ หนึ่งจุดสาม ล้าน
จะให้เห็นความแตกต่างเพราะว่าอันนี้คือขายในช็อปทั่วไปมันจะเป็นสีขาวแต่อันนี้ไม่วางขายในช็อปทั่วไป
หนึ่งล้านสามแสนบาท
ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ากลิ่นหนึ่งล้านสามแสนบาทผมจะรีวิวให้ดู Smell of money แพงกว่ารถคันแรกของผมในชีวิตอีก จะใส่ตัวไหนอ่ะไม่กล้าใส่นะแบบนี้อยากรู้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตู้เนี่ย
สิบห้าล้านฮะ เฮ้ยผมจำได้ตอนนั้นโซฟาของอะไรนะครับ
เป็นคาซ่า
ขอลองนั่งได้ไหมครับอยากสัมผัส Fendi บ้างเลยอ๋อมันมีความแบบ
บ้านคุณมีโซฟายัง
มีแล้วครับผมแต่อันนี้มันใหญ่กว่าบ้านครับผม
ใหญ่กว่าบ้าน
จะบินอยู่เครื่องบินอ่ะ
เครื่องบินจะมีแค่สิบชิ้นในโลกค่ะ
ห้ามจับเขาเขียนไว้นะอันนี้ผมจะไม่จับนะครับ
จับปุ๊บซื้อเลยเท่าไหร่ครับเครื่องบิน
ไม่ทราบนะคะ
เขาไม่ขาย
อาจจะแพงกว่าเครื่องบินจริง
เฮ้ยแต่เขาเย็บละเอียดนะแบบมีไอพ่นด้วยไอพ่นสีไอพ่นอาจจะบินได้จริงครับนี่ระดับลุย
เฮ้ยไอเสื้อซีซูนี่แบบใส่เห็นหัวนมอ่ะพูดเลยถ้าเกิดผู้ชาย
เนี่ยใส่ออกกำลังกาย
โอ้ยเหลือเกินเฮ้ยแต่ว่าผ้ามันแบบคือถ้าเกิดซักต้องระวังมากเลยนะคือซักทีนี่กลัวขาดมากเลยนะห้ามลงเครื่องอ่ะหรือไม่ต้องซักเลยแล้วมี Dior ด้วย
อันนี้เป็นตัวจากดูไบทั้งหมด
Habibi come to Dubai
Habibi come to Dubai
No money no Habibi
พูดเลยเว้ยของที่นี่แบบ
เออแต่สุดสุดโต่งใช่ไม่ไม่ใช่แค่ข้างในแค่เฟอร์นิเจอร์ก็สุดโต่งละ
เออ
คือเฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างนะครับทุกคนแพงหมดนะครับทุกคน
ตาม ไอ จี ร้านใหม่ด้วยนะคะเพราะว่า ไอ จี ปิวค่ะ
อ๋อ ไอ จี เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
จะซื้อไอ้คู่สไปเดอร์แมนนั้นน่ะต้องพีก่อนหมื่นห้าอันนี้เลย
มัดจำนะครับคู่นี้จะมาเมื่อไหร่ครับ
น่าจะสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์
แต่ว่าคือผมอะชอบสไปเดอร์แมนเด็กเลยมันเรืองแสงได้อะไรเงี้ย
พื้นมันเรืองแสงได้
เวลาแบบไปในที่มืดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรื่องเลย
ซิมว่าสวยไหมโอลิ
โอลิ
เกินหมื่นก็สวยหมด
มาแล้วเชือกสามแบบ
ใช่
โย่ เฮ้ยพอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
อุ้ยจัดเลยมันเนื้อคู่เว้ยมันไม่มีความบังเอิญเลยมันถูกวางมาแล้ว
สองคู่ไหมแบ่งแค่สองคู่เดี๋ยวเราจะเรียกแพทริกเป็นหัวหน้าเลยหัวหน้าทริกหัวหน้าทริก
เอาไปปอร์เช่พูม่าผมไปเถอะ
อันนั้นนี่กูขอนะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
อะไร พูดเท่
เข้ากับชุดผมวันนี้เลยว่ะ
Yeah, you need to buy. Stop asking. You need to buy.
โอเค I'll take this one. Yeah.
เจ้าของน่าจะยี่สิบเก้าปี
เจ้าของยี่สิบเก้า
ก็ยี่สิบเก้าไงเราชื่อยี่สิบเก้า
ก็อาจจะเกิดวันที่ยี่สิบเก้าก็ได้
ไม่เขาอาจจะแฟนยี่สิบเก้าคน อ๋อเป็นหุ้นส่วนโมโนยี่สิบเก้าบอกเขาต้องการพระเอกเพิ่มไหมครับ ผมว่าผมเหมาะนะเอาจริงๆ
ไปเสนอดิฉันดับแค่ดวงเดียวนะน้อง
คนนี้ก็นาทีเดียว
อย่าให้กูไปออกนะกูส่งไปที่ชาต่อเลยมา โอ้ขอบคุณ
จองไปเฮ้ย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 
นะครับพี่
เฮ้ยคุณ ล่าสุดนะครับไม่รู้เขาติดใจอะไรผมนะครับเขาก็ได้ชวนผมนะครับไปทองหล่อนะครับว่าจะไม่แล้วนะขับ Lamborghini ไปทองหล่อ ฝากช่องอะไรฝากช่องไหนช่องชื่ออะไรครับช่องชื่ออะไร
สนิกเอาหนีเที่ยวค่ะ
ไอ้หนีเที่ยวเนี่ยหนีเที่ยว
เมาไม่ขับนะคะทุกคน กลับห้องไงกลับพวกมึงอ่ะ